นี่ค่ะพี่น้องแพะอบของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยงาม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแจ๋วสิพามาเฮ็ดแพะอบมันฝรั่งเด้อค่ะเด้อ นี่แพะสิเป็นเนื้อเพิ่นติดกระดูกจังซี่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะติดกระดูกแล้วก็มีมันหลาย นี่แหละจ้ะ
สีบ่ค่อยสดใสเพราะว่าเป็นเนื้อแช่ตู้แข็งเด้อค่ะเด้อ ทางนี้เพิ่นสิมักซื้อมาแช่ตู้แข็งไว้ ขั้นตอนแรกยายสิใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ กะเอาเด้อพี่น้อง ยายแจ๋วกับบ่ฮู้ว่าซ้ำใดคือกัน สิกะเอา ประมาณช้อนชา เกลือแล้วก็พริกไทยดำ พริกไทยดำแล้วก็ผงปาปริก้า ผงปาปริก้าเฮ็ดให้มันสีสวยแล้วก็หอมเด้อค่ะเด้อ น้ำมันมะกอกค่ะ ออริกาโน่ค่ะ ปืนแนวใดเฮ็ดแนวใดกับบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ อันนี้คือยายแจ๋วเฮ็ดเอง ยายแจ๋วทำเองนะคะ ไม่มีคนสอนนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วก็คลุกเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เกลือบ่พอเกลือยามเพิ่นกินเพิ่นก็สิซีใส่เองดอกพี่น้อง คลุกไว้แล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนบ่ทันได้เฮ็ดตอนนี้เอาหมักไว้ทิ้งไว้ก่อนจักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ให้มันเข้าเครื่อง นี่ค่ะไปใส่ตู้เย็นก่อนเนาะ
ค่ะพอเราเตรียมเนื้อเรียบร้อยแล้วหมักเนื้อเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมมันฝรั่งจ้ะ เตรียมมันฝรั่งเลยเราฝานแล้วเราหั่นแล้วเราต้องเอาไปแช่น้ำอีกเด้อพี่น้องมันมีหยางมันฝรั่งมันมีหยาง ต้องไปแช่น้ำเย็นไว้อีก
ตอนนี้เราก็สิมานี่ใส่ถ่านแล้วนะคะเฮ็ดมันฝรั่งก่อน ใส่น้ำมันคือเก่าแหละพี่น้อง น้ำมันสำคัญที่สุด น้ำมันแล้วก็พริกไทยปาปริก้าคือกัน อันนี้เป็นสูตรของยายแจ๋วเด้อค่ะ บ่ได้ไปเรียนที่ไหนมา เพิ่นบ่พาเฮ็ดเพิ่นมีแต่บอกให้เฮ็ดโลดก็เฮ็ดจังซี่โลดแล้ว เฮ็ดตามที่เฮาคิดว่า ก็เฮ็ดหลายเทื่อแล้วกินได้อยู่เด้อล่ะ ใส่เครื่องแล้วเฮาก็คนๆต้องเติมน้ำจักหน่อย เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแห้งโพดยามอบ พอแล้วซ้ำนี่ แล้วเราก็สิเอาเนื้อที่เราหมักไว้มาจ้ะ เอาเนื้อที่เราหมักไว้มาใส่ลงไป เอาทั้งกระดูกขึ้นก่อน เดี๋ยวเราก็ต้องมากลับอีก กลับข้างอีกให้มันถึก ไฟทั่วกัน
สุกแล้วพี่น้องแพะอบเฮา เดี๋ยวสิเอาขึ้นมาให้เบิ่งอุ้ยฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ว้ายสุกแล้วแต่ว่าเฮาก็ต้องกลับข้างเด้อพี่น้อง นะพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายแจ๋วสิกลับข้างกลับข้างก่อนจังสิ อบอีกเทื่อนึงให้มันสีเสมอกัน
กลับข้างให้มันสีสวยเสมอกัน หอมคักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมากินเนื้อนั่นที่ยายแจ๋วนั่นสิว่าหอม คนบ่มักก็สิว่าเหม็น มันก็เป็นกินแกะเนาะ กินแกะกินแพะ มันก็สิกินแห้งกว่ากินเนื้อวัวแหน่จักหน่อย ยายแจ๋วเป็นแม่ครัวจำเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเชฟบ่แม่นแม่ครัวเฮ็ดแนวกินเก่ง เป็นคนที่เฮ็ดแล้วแต่สิเฮ็ด เพราะว่าบ่มีผู้ใดสอน เพิ่นบอกให้เฮ็ด เคยกินนำแม่ย่าเฮ็ด เฮาก็เอามาเฮ็ดเอาเอง บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นตอนเพิ่นเฮ็ดจักเทื่อเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงาน เฮ็ดตามประสาเจ้าของคิดว่ามันสิแซ่บแนวใดก็ใส่เอา แนวใด นี่พี่น้อง มันสิได้เอาน้ำหยอดจักหน่อยอยู่นี่ เฮากลับแล้วเฮาก็เอานี่ทาอีกจักหน่อย ซอสสิเป็นน้ำหมักเพิ่นน่ะ มีปาปริกา มีพริกไทย มีน้ำมัน ทาอีกจักหน่อย นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันสุกอีกนะจ๊ะ เอาอบอีกจักคราวก่อน ให้มันสีสวยๆ นี่จ้ะพี่น้อง แพะอบของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยงาม เดี๋ยวยายแจ๋วสิซิมเบิ่งเด้อจ้ะ มันสิเป็นจั่งใด โอ้ เนื้อนุ่มดีอยู่ นุ่มดี นุ่มดี พี่น้อง ควันห่วยๆ แซ่บแซ่บ เนื้อนุ่มกำลังดีพี่น้อง แซ่บ มาพี่น้องมากินนำกันจ้า แพะอบมันฝรั่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับมื้อนี้กะ ยายแจ๋วก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ